ที่ 23 พฤศจิกายนนะครับ ราคาทองคำนะครับเมื่อคืนวันศุกร์ก็ปิดตลาดที่ 1,077.50 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับติดลบไป 4.25 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ก็ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ 5 นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังมีแรงซื้อทองคำกลับเข้ามาบ้างจากเหตุการณ์ก่อการร้ายในกรุงปารีสที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับก็เลยทำให้นักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเข้ามาบ้างในช่วงสั้นนะครับ ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังเป็นการฟื้นตัวทางเทคนิคนะครับจากเครื่องมือทางเทคนิคที่ส่งสัญญาณว่า มีการขายมามากเกินไปแล้วนะครับหรือ oversold แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการฟื้นตัวเนี่ยมีกรอบที่จำกัด เนื่องจาก การคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งการประช ุมครั้งถัดไปในเดือน วันที่ 15 16 ธันวาคมนี้นะครับ จากการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดครั้งล่าสุดเมื่อ ประจำวันที่ 27 28 ตุลาคมเนี่ยเฟดเขาก็ระบุว่าเจ้าหน้าที่เฟดมีความเห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีความแข็งแกร่งเพียงพอที่จะรับมือกับ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในการประชุมเดือนธันวาคมนี้นะครับ คำแถลงของประธานเฟดสาขาต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังมีท่าทีที่สนับสนุนให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนหน้าเนี่ยครับ โดยประธานเฟดสาขานิวยอร์กเนี่ยคุณ ดัดลีย์เนี่ยครับก็กล่าวว่าเฟดควรเตรียมปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในไม่ช้า ขณะที่กรรมการเฟดก็มีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะดีดตัวขึ้นจากระดับต่ำขึ้นมาได้ครับและการจ้างงานก็ยังคงมีเสถียรภาพ ขณะที่ประธานเฟดสาขาแอตแลนตานะครับ กล่าวว่าเขาเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยกำลังขยายตัวอย่างแข็งแกร่งแล้วก็ข้อมูลเศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ย ก็ยังสนับสนุนให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมนี้นะครับ ส่วนสัปดาห์นี้นะครับ สหรัฐมีกำหนดการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญหลายตัวเลยครับโดยส่วนใหญ่ก็คาดว่าออกมาดีขึ้นนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นแล้วก็กดดันราคาทองคำได้นะครับในสัปดาห์นี้ โดยตัวเลขที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็น GDP ไตรมาส 3 นะครับซึ่งเป็นการประมาณการครั้งที่ 2 โดยตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 2% นะครับซึ่งดีขึ้นจากการประมาณการครั้งแรกที่ขยายตัวบวกมา 1.5% ครับ แนวโน้มราคาทองคำสัปดาห์นี้ครับคาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ 1065 ถึง 1,100 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ระยะสั้นเนี่ยทองคำก็มีแนวรับสำคัญอยู่ที่ 1065 เนี่ยแหละครับ ดอลลาร์ต่อออนซ์แต่ว่า ถ้าหลุดจากแนวรับดังกล่าวเนี่ยก็จะคาดว่าราคาจะปรับลง สู่แนวรับถัดไป ที่สำคัญอยู่ที่ 1050 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ขณะที่แนวต้านระยะสั้นเลยนะครับของราคาทองคำก็จะอยู่ที่ประมาณ 1090 แล้วก็ 1,100 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ สำหรับ Gold Future นะครับ กลยุทธ์ก็จะเป็นการเก็งกำไรฝั่งซื้อก็ยังแนะนำซื้อที่แนวรับสำคัญนะครับที่บริเวณ 1065 ถึง 1070 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับโดยมีจุด ปิดสถานะตัดขาดทุนหรือว่า stop loss อยู่ที่ 1060 ดอลลาร์นะครับ นอกจากนี้นะนักลงทุนยังสามารถเปิดสถานะขายนะครับเปิด short ที่ราคา เมื่อราคาทองคำปรับขึ้นไปที่แนวต้าน 1090 นะครับก็อาจจะแนะนำเปิด short ตรงนี้ได้หรือว่าหลุดแนวรับสำคัญที่ 1065 ดอลลาร์ต่อออนซ์ลงมานี่ก็เปิดสถานะขายได้ครับ มาด้านตลาดหุ้นนะครับ ตลาดหุ้นไทยนะครับเมื่อเย็นวันศุกร์ก็ปิดตลาดเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจากการซื้อขายวันพฤหัส หลังจากในระหว่างวันก็มีแรงเทขายทำกำไรสลับออกมาบ้างจนดัชนีอ่อนตัวลงไปเคลื่อนไหวในแดนลบใน ช่วงสั้นๆนะครับก่อนที่จะมีแรงซื้อหุ้นในกลุ่มพลังงานและกลุ่มธนาคารพาณิชย์ กลับเข้ามาช่วยประคองดัชนีตลาดหุ้นไทยให้ เริ่มฟื้นตัวกลับนะครับและสามารถปิดตลาดเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในวันศุกร์นะครับ นักลงทุนเนี่ยต่างก็เริ่มคลายกังวลเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐนะครับ ก็เลยกดดันให้ตลาด ปรับลง ไอ้ เรื่อง การขึ้นอัตราดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยกดดันให้ตลาดปรับตัวลงมามากพอสมควรแล้วในช่วงหลายสัปดาห์ก่อนนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มคลายกังวลแล้วนะครับ ส่วนยอดซื้อสุทธิเนี่ยนักลงทุนต่างประเทศก็กลับมามียอดซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยในวันศุกร์นะครับหลังจาก มียอดขายสุทธิต่อเนื่องติดต่อกันถึง9วันทำการนะครับโดยเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย โดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนก็ต่างประเทศมียอดซื้อสุทธิประมาณ383ล้านบาทนะครับ โดยแรงซื้อส่วนใหญ่ มาจาก บัญชีลงทุนพอร์ตของโบรกเกอร์นะครับบัญชีลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์ซึ่งซื้อสุทธิไป 1,000 กว่าล้านบาทนะครับ 1,100 กว่าล้านบาทส่วนแรงขายก็มีออกมาจากนักลงทุนรายย่อยซึ่ง ขายสุทธิ 1,580 ล้านบาทนะครับ ส่วนในตลาดอนุพันธ์หรือ TFEX ก็พบว่า นักลงทุนต่างประเทศก็ยัง มียอดซื้อสุทธิในสัญญาล่วงหน้าของ Set 50 ต่อเนื่องเป็นวันที่3นะครับด้วยปริมาณ 4,089 สัญญานะครับ สัญญาเดือน Z นะครับอ่อนตัวลง เพียงช่วงสั้นๆนะครับ ก่อนที่จะเริ่มดีดตัวกลับขึ้นมาปิดเหนือแนวต้านบริเวณ 890 จุด แล้วก็ยังไม่มีการอ่อนตัวลงทำจุดต่ำสุดใหม่ในระหว่างวันนะครับ ภาพการเคลื่อนไหวในระยะสั้นจึงยังมีแนวโน้มที่ตลาดหุ้นไทยและสัญญาเดือน Z เนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปยังแนวต้านที่บริเวณ 900 จุดได้ต่อไปนะครับ ส่วนในระหว่างวันเนี่ยหากสัญญาเดือน Z อ่อนตัวลงมาเข้าใกล้แนวรับบริเวณ 870 ถึง 875 จุดนะครับ ก็ยังเป็นระดับแนวรับสำคัญ สำหรับการกลับเข้าไปเปิดสถานะซื้อเก็งกำไรได้นะครับ ส่วนการเคลื่อนไหวของหุ้นพลังงานเนี่ยซึ่งมีแรงซื้อเข้ามาในปริมาณค่อนข้างมากเนี่ยก็ยังน่าจะมีอิทธิพลต่อตลาดหุ้นไทยในระยะนี้ให้ปรับตัวลงในกรอบที่จำกัดนะครับ ส่วนนักลงทุนต่างมีมุมมองว่าผลประกอบการในไตรมาส 4 เนี่ยของหุ้นกลุ่มพลังงานน่าจะออกมาดีขึ้นจากไตรมาส 3 นะครับ ในขณะที่หุ้นในกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากการลงทุนของภาครัฐนะครับ และการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในประเทศก็ยังเป็นหุ้นกลุ่มที่น่าสนใจกลับเข้าซื้อเก็งกำไรหากราคามีการอ่อนตัวลงนะครับ สำหรับ Single Stock Futures นะครับ ก็แนะนำ ตัวแรกเป็น AAV Futures นะครับ AAV ราคาหุ้น AAV เนี่ยก็ เริ่มฟื้นตัวจากแนวรับบริเวณ 4.70 บาทนะครับหลังจากในช่วง ต้นสัปดาห์ ก่อนเนี่ยราคาหุ้นปรับตัวลงในปริมาณค่อนข้างมากการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น AAV เนี่ยในทางเทคนิคยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับโดยไตรมาส 4 ซึ่งเป็นช่วงที่มี การเดินทางท่องเที่ยวในประเทศของนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากก็ยังคงเป็นปัจจัยบวกต่อการเคลื่อนไหวของหุ้น AAV นะครับ Air Asia แนวรับมีอยู่ที่บริเวณ 4.70 ถึง 4.72 บาทนะครับ จึงยังคงเป็นระดับแนวรับที่น่าสนใจที่ เปิดสถานะซื้อเก็งกำไรในระหว่างวันหากราคาหุ้น อ่อนตัวลงมานะครับ ตัวที่ 2 ก็เป็น TPI Polene Futures นะครับ ราคาหุ้น TPI PL เนี่ยครับฟื้นตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องในการซื้อขายช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่าการฟื้นตัวโดยรวมมันก็ยังมีกรอบค่อนข้างจำกัดเนื่องจากรายงานผลประกอบการไตรมาส 3 เนี่ยออกมาไม่ค่อยดีนักนะครับ ส่วนภาพการเคลื่อนไหวทางเทคนิคของราคาหุ้น TPI Polene ในระยะสั้นยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นไปยังแนวต้านบริเวณ 2.52 บาทถึง 2.54 บาทนะครับโดยมีแนวรับสำหรับเปิดสถานะซื้อเก็งกำไรในระหว่างวันอยู่ที่ บริเวณ 2.38 บาทถึง 2.40 บาทครับ ครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ